ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนวันนี้พบกับครูเชอรี่อีกแล้วนะคะ กับวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในชุมชนของฉันค่ะอ่าขั้นตอนแรกนะคะ เรามาเรียนรู้ว่าสิ่งแวดล้อมมันคืออะไร สิ่งแวดล้อมนะคะ คือสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือที่มนุษย์สร้างขึ้น สิ่งที่เป็นรูปธรรม นามธรรม สิ่งที่เห็นได้ด้วยตา และไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตานะคะ ประเภทของสิ่งแวดล้อมนะคะ สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ เราจะแบ่งได้เป็นสองประเภท คือ สิ่งแวดล้อมที่ไม่มีชีวิต ก็ประกอบไปด้วยก๊าซชนิดต่างๆ เช่น โอโซน ไนโตรเจน ออกซิเจน คาร์บอนไดออกไซด์นะคะ และส่วนที่เป็นน้ำทั้งหมดของพื้นผิวโลกนะคะ ได้แก่มหาสมุทร ทะเล แม่น้ำ ลำคลองต่างๆนะคะ รวมถึงก้อนหินและดินด้วยนะคะ สอง คือสิ่งแวดล้อมที่มีชีวิต ได้แก่พืช สัตว์ และมนุษย์นะคะ ต่อไปค่ะ ประเภทที่สองคือสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นแบ่งย่อยออกเป็นสองประเภทคือ สิ่งแวดล้อมที่เป็นรูปธรรม ได้แก่บ้านเรือน ถนน สนามบิน โรงงาน วัด พูดง่ายๆก็คือสิ่งที่มนุษย์ปลูกสร้างขึ้นมานั่นเอง สามารถจับต้องมองเห็นได้นะคะ ส่วนประเภทที่สองคือสิ่งแวดล้อมที่เป็นนามธรรมนะคะ ได้แก่ขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรม ศาสนา กฎหมาย ระบบเศรษฐกิจ การเมือง และการปกครองนะคะอ่าส่วนที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ ก็เลยก็คือในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในชุมชนของฉันนะคะ สิ่งต่างๆที่มันอยู่รอบตัวมนุษย์ภายในบริเวณชุมชนของเราเนี่ย มีทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือว่าสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเอ่อมารวมไว้ในชุมชนเนี่ย เราเรียกรวมกัน เราเรียกสิ่งต่างๆเหล่านี้ว่าสิ่งแวดล้อมในชุมชนนะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ได้ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมีแบบฝึกหัดเล็กๆน้อยๆมาให้นักเรียนได้ลองทำกันดูนะคะ ให้นักเรียนเขียนสิ่งแวดล้อมในชุมชนที่นักเรียนอยู่อาศัยอยู่ตอนนี้นะคะ โดยแยกประเภทของสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ก็จะเป็นสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ แบ่งเป็นแบ่งย่อยออกเป็นสองประเภทนะคะ ก็คือสิ่งแวดล้อมที่ไม่มีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมที่มีชีวิต ส่วนประเภทที่สองนะคะ ก็คือสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น ก็จะแบ่งเป็นสิ่งแวดล้อมที่เป็นรูปธรรมกับสิ่งแวดล้อมที่เป็นนามธรรมนะคะ ก็ง่ายๆนะคะ ให้นักเรียนเขียนมาได้เท่าไหนก็คือได้เท่านั้นนะคะ นักเรียนไม่ต้องซีเรียสอะไรมาก แล้วก็ส่งมาให้คุณครูตรวจนะคะ สู้ๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ